เองครับทางด้านของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับลูกครอสของนาคินวิเศษชาติครับ มาโน่เองก็เครียดนะครับและดูจังหวะนี้เนี่ยเกือบเสียประตูไปก่อนแล้วนะครับ ดีว่าโจนาธานเข็มดีเนี่ยสไลด์สกัดไม่ได้ครับ ดูโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยถึงนาทีสิบห้าเกมมันยังศูนย์ศูนย์กันอยู่นะครับยังอึดอัดอึดอัดนะครับและดูจังหวะนี้แหละครับได้ประตูนะครับ ทานตนไตเนี่ยเปิดแล้วดูบ่งสะบัดครับโอ้โหต้องยอมรับเลยครับว่า ลูกนี้เนี่ยลูกครอสเข้าไปก็ดีนะครับลูกบ่งของนามันดุงก็ถือว่า perfect เลยครับ ดูครับ โอ้โหหม่งเนี่ยเข้าเต็มหน้าผากเลยครับดูอีกทีครับแล้วสะบัดเนี่ย เช็ดคานเข้าครับ
คือระยะเนี่ยไม่ใช่ใกล้นะครับแต่ว่าด้วยสัญชาตญาณครับโหม่งสะบัดไปครับแล้วก็หมายมันพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินครับ
ครับ
นี่เป็นช่วงท้ายเกมนะครับที่มีโอกาสได้ซัดนะครับจากนาที
โอกาสลุ้นจังหวะนี้นี่ก็ ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับทดไปเนี่ยราวๆเกือบหกนาทีผู้ตัดสินจากโอมานเป่าหมดเวลาครับกลายเป็นเวียดนามครับที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของนามาดูนาทีแปดสิบสามครับ